ขวยได้ หาขวยมัน จ้า ยูทูบเบอร์ ยังบ่ทันเห็นขวย
เขาเห็นแนวใด เขาหาแนวใด มันต้องมีฮูหรือมีขวย
แม่น มันมีฮูมัน
ต้องมีขวยบ่ เนี่ย นี่เด้ขวยมัน
นั่นล่ะ ขวยมัน ขุด
ขุด ขุดทำไม ขุดทำไม ขุดทำไมนะ
อ้าว ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งได้แล้วครับ เฮ้ย ฮี ฮี เออ หนีบมือ หนีบมือ
สองตัวแล้วค่ะ
ได้สองตัวแล้วค่ะ นี่
เมื่อกี้
บ่ทันเห็นฮูกะปูอยู่ มันอยู่จั่งใดฮูมัน
ขวยมัน ขวยกะปู เออ ขวยกะปู
ฮูอยู่อันนี้ อยู่
เห็นบ่
เห็น มันเกาะอยู่ไส
เนี่ยอะไรตัว สวบ สวบอะไรตัว
บ่
เนี่ย เนี่ย
กะปูมาเอา
เออ บ่ต้องเอาเข้าตัวก็ได้
เออ เฮ้ย มาใส่ กุ้งมาใส่
ทุกคนได้อีกแล้ว
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
ได้กะปูนี่ มาเบิ่งกะปู
นี่หนูได้อีกแล้วกับเขียดกับหนึ่ง สอง สามเลย สามตัวแล้วค่ะ
นี่ นี่ โอ้
กะปู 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 กะปู
เห็นบ่ เห็นบ่
เนี่ย กูมา
ได้แล้วบ่ เอามา
เฮ้ย เออ ให้มันหนีบแล้วก็
แป๊บนึง
เออ เออ กะปูกัด มาขุดกะปูครับ
นี่หลายๆ ตัวแล้ว
บู๊ย ไผขุดเนาะ
เฮ้ย มันมี
ไผขุด ไผขุด
สวัสดีจ้า มาขุดกะปูจ้า นี่กะปูจ้า สองถัง สองถังเลย หาตัวข่อย
ล่าสุดเป็นไป